สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Lovely Sakura มาเจอกับนักสืบพี่แตงกวา และนักสืบของเราวันนี้ได้แก่หนุ่มน้อยคนนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองทำตาม mission ที่น้องบอกดู อันนี้คือยังมีเงินอยู่ค่ะ เมื่อลองลุกดูเนี่ยโดนหักไปสามร้อยเยน ทีนี้มาลองแบบไม่มีเงินบ้างจะได้รู้กันแล้วว่าร้านเสริมสวยเนี่ยติดหนี้สินได้จริงหรือเปล่า ว้าว นางก็ยังมาตัดผมให้เราค่ะ ทั้งๆที่เราไม่มีเงินเหลือเลย เป็นเรื่องจริงค่ะ ร้านเสริมสวยเนี่ยสามารถติดลบเงินเอาไว้ก่อนได้จริงๆ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย